Standby กันอีกรอบหนึ่งครับที่ BigFM Radio Social DJ X เอกราชเอง อ่ามา <coughs> ระหว่างรอๆกันเนาะ ช่วงนี้ต้องรอกันนิดนึง พอเที่ยงนี่ อิ่มเสร็จปุ๊บหายกันไปยาวเลย <laughs> ลองรอกันนิดนึง เดี๋ยวตอนนี้เราก็ เตรียม YouTube ก่อนเราเตรียม YouTube เตรียม YouTube ให้พร้อม <coughs> อ่า YouTube มาแล้ว รู้แล้วจะหนาว รู้แล้วจะหนาว <laughs> มามามาจุ๊บทีหนึ่ง <laughs> มามามาเร็วมาเร็ว มามามาจุ๊บทีหนึ่ง มามามาเร็วมาเร็ว มาตอนนี้พร้อมทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube กันแล้ว คุณสมชัย สวัสดี นอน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  มาตอนนี้ stream เรียบร้อยนะครับ ทั้ง YouTube และ Facebook ครับ มามามาจุ๊บทีหนึ่ง มาแล้วก็ส่งหัวใจ หรือว่าจะปาดาวมา วันนี้คุยเรื่องรู้แล้วจะหนาว อ่า มีไหม ตัวเรามีมีเรื่องไหนที่รู้แล้วจะหนาวบ้างไหม เอ้ยอย่านะ รู้แล้วจะหนาวนะ บ้านเราทำโรงน้ำแข็งนะเว้ย <laughs> อะไรเงี้ย ไอ้รู้แล้วจะหนาวนะเว้ย บ้านเรานี่ไม่ธรรมดา เจ้ามือหวยใต้ดินนะเว้ย <laughs>
BigFM Radio Social.
สวัสดี สวัสดี มีคุณสมชัย มีคุณคณิษฐามาจ้า วลี เก้าสิบ เลยนะครับ รู้แล้วจะหนาวเนี่ย หรือเธอหรือเหอนี่ แปดสิบเนี่ยมั้งเนี่ย วลีเนี่ยไอ้ยรู้แล้วจะหนาวนะเว้ย อย่านะ อย่านะครับ ก็สุดที่รัก สุดที่รัก ก็สุดที่รัก สุดที่รัก ฮัลโหลฮัลโหล วันนี้สัญญาณก็ดีอยู่นะ
You're listening to BigFM Radio Social.
มันมีหลุดหลุดหรือเปล่าครับเนี่ย ตรงผมเนี่ยเดี๋ยวปั๊บปั๊บมันก็จะหมุนหมุนสัญญาณ มีการผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ทางคุณผู้ฟังนี่เห็นกันอยู่ตลอดเวลาไหมครับ มีหลุดมีหลุดอะไรบ้างไหมครับ ทั้งคุณสมชัยและคุณคันธานี่นะครับคุณ Hello อ่า เรียกเรียกเรียกว่าอะไรดีเนี่ย คนึงนิด เฮ้ยใช่ป่าวะน่าจะใช่นะคนวงนิดคนวงนิด Hello รู้แล้วจะหนาว Silent Love Silent Love รู้แล้วจะหนาว Silent Love รู้แล้วจะหนาว ว่างๆ Silent Love เล่นๆ
เข้า YouTube Search หาช่อง BigFM Thailand กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ถึงได้ชื่อสมชายตลอด ถึงได้ชื่อสมชายตลอด จะให้ฉันเป็นแบบไหน ให้เต็มที่ได้เลยน้อง ให้เป็นเพื่อนก็ยิ่งมัน ให้เป็นแฟนได้ยิ่งดี สมชายนี่แหละสมชายตั้งแต่หัวจรดเท้า หัวใจหมดจดเห็นใจกันหน่อยนะเธอนะ อยากควงแขนแบบแฟนไหม จะเทใจให้เต็มถัง ไม่ผิดหวังไม่มีวืด อยากให้รู้ว่าจริงใจ สมชายนี่แหละสมชายตั้งแต่หัวจรดเท้า หัวใจหมดจดเห็นใจกันหน่อยนะเธอนะ จะให้ฉันเป็นแบบไหน ให้เต็มที่ได้เลยน้อง ให้เป็นเพื่อนก็ยิ่งมัน ให้เป็นแฟนได้ยิ่งดี สมชายนี่แหละสมชายตั้งแต่หัวจรดเท้า หัวใจหมดจดเห็นใจกันหน่อยนะเธอนะ อยากควงแขนแบบแฟนไหม จะเทใจให้เต็มถัง ไม่ผิดหวังไม่มีวืด อยากให้รู้ว่าจริงใจ สมชายนี่แหละสมชายตั้งแต่หัวจรด เท้า หัวใจ เห็นใจกันหน่อยนะเธอนะ ถึงได้ชื่อสมชายถึงได้ชื่อสมชายถึงได้ชื่อสมชาย
ฮัลโหลสันติชัย how are you? I'm fine, thank you. And you? บ่ายโมงครึ่งครับ กลับมาที่ BigFM Radio Social DJ Egg ยัง stand by อยู่ทั้งในวิทยุทั่วประเทศนะครับ ทุกเครือข่ายทั่วประเทศ ทั้งทางออนไลน์ในทุกๆทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็รวมทั้งในไลฟ์ตอนนี้นะครับ Facebook แล้วก็ YouTube BigFM Thailand อ่าตอนนี้ก็ stream เรียบร้อยนะครับ เข้ามาทักทายกันได้ รู้แล้วจะหนาวอะไร นะสำหรับคุณนี่มีเรื่องไหนไหมไหนซิมีเรื่องไหนที่แบบว่าน่านะเรานี่รู้แล้วจะหนาวเหมือนกันนะ <laughs> เอามาอวดเอามาโชว์กันได้ครับอ่ายินดีต้อนรับครับในไลฟ์คุณสันติชัย คุณคนึงนิด คุณคณิษฐา คุณสมชัยอ่าแล้วก็อีกหลาย ๆ คนที่กำลังจะเข้ามาก็เชิญนะครับอ่าใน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  YouTube ใน YouTube ใน YouTube ก็ stream เรียบร้อยนะครับ มาเชิญได้เลยใครสะดวกมาทางไหนนะครับ เมื่อกี้ก็ อีกหนึ่งเซตนะครับถือว่าเป็นต้นชั่วโมงเซตสุดท้ายนะครับ ไม่รักได้ไงลีโอพุทธครับ ยู เอฟ โอ ลาฟี่ แนนซี่ จุ๊บจุ๊บนะครับจุ๊บสอนราม สุดที่รักปอภวพร Silent Love ครับ เจมส์เรืองศักดิ์แล้วก็สมชาย เต๋าสมชายนะครับ สมชายจรดปลายเท้านี่แหละ ขอบคุณกาแฟปรุงสำเร็จตราฮีโร่ด้วยฮีโร่ eight in one กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงที่เรามีส่วนผสมจากคอลลาเจน สารสกัดจากถั่วขาว L-Carnitine L-Glutamine และใช้วัตถุที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลนะครับหนึ่งซองยี่สิบสอง กรัม หนึ่งแพ็คจะมี สามสิบ ซองครับ ก็เลือกโปรโมชั่นทั้งเซตเล็กเซตใหญ่นะครับ แล้วแต่คุณชอบได้เลย ซื้อ สอง แพ็คตอนนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น หรือจะ สี่ แพ็ค หนึ่งพัน บาทถ้วนคุ้มไปกว่านะครับ เลือกโปรไหนก็จะได้ของแถมเป็นถุงผ้านุ่มนิ่ม แบบสะพายไหล่สะพายกระเป๋าได้ หนึ่ง ใบเลยนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดในรายละเอียดเพิ่มเติมในแฟนเพจ Hero Coffee แล้วก็ Ago Healthy ได้เลยครับ ส่วนใครที่จะสั่งชงดื่มเชิญได้เลยครับมาที่มาที่ ดี เจ เอก สายตรงมาเลยที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ห้า และใครที่อยากจะเอาไปขายนะครับ รับไปขายเปิดเป็นตัวแทนจำหน่าย กาแฟฮีโร่ซื้อง่ายขายคุ้มครับ ไปที่ ไลน์ แอด แอท Ago Healthy ได้เลยนะครับ ขอบคุณ Hero แปด in วัน ด้วยครับ ตูตูดูตูดู ตูดูตูดู ไอ้นี่มันอะไรนะศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะซาวเนี่ยเนาะตูดูตูดู ตูดูตู
ตายมันร้องไงถ้าหนอนชวนไม่ตายล่ะ เอาเถอะไม่ว่าจะอะไรตายถ้าถามว่า
ส่งความห่วงใยไปทางภาคใต้ด้วยนะครับตอนนี้
สารกำจัดแมลง
น้ำเยอะหน่อยอะไรหน่อยนะครับสู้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 
ยาสูตรเจ็ดฉีดผ่าดอกได้ใช้ได้ทั้งพืชไร่
ผ่านมันไปให้ได้สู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 ้
ไม้ประดับสารกำจัดแมลงฟาตินทะเบียนใหม่นำเข้าจากต่างประเทศโดยฟาร์มาโกร
รู้แล้วจะหนาวนะบ้านเราก็น้ำเยอะนะอ่า นี่รู้แล้วจะหนาวบ้านเราอยู่บนดอย <laughs> เอออันนี้หนาวจริง หนาวจริงเมื่อวานเห็น เห็นในโซเชียลนะเขาบอกว่าเขาดาวเลยตอนเนี้ย ยี่สิบพยจะเลิกหนาวแล้วเฮ้ย บ้านะ พูดเล่นใช่ไหม บ้าหรือเปล่า เดี๋ยวซิ รอให้มันไหลลงมาในตัวมงตัวเมือง ให้มันรู้สึกได้หนาวเยอะๆก่อนตอนนี้มันนิดๆหน่อยๆเอง ตอนนี้หนาวหนาวในห้องแอร์เนี่ยหนาว รู้แล้วจะหนาวแอร์บ้านเราเย็นมากนะ <laughs> สั่นไปหมดเลย
ใช้ได้กับพืชทุกชนิดทั้งพืชไร่พืชสวนไม้ดอกไม้ประดับแคคตัสที่กำลังฮิตปลูกกันก็ใช้รันโฟเลย รันโฟโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ สองหรือ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หนึ่ง ห้า ห้า หก เก้า รันโฟจากฟาร์มอโกรที่มีแต่ของดีไม่เคยเปลี่ยน
มา มาเธอมารักกับฉัน ฉัน จะเก็บเธอไว้ในใจ พร้อมจะอยู่กับเธอเสมอ ไปเหนื่อยเพียงใดนานเพียงใดจะทำเพื่อเธอ ขอเธออยู่เป็นคู่กับฉัน ฉัน จะอยู่เป็นคู่กับเธอ รักและห่วงแต่เธอเสมอ อยากให้เธอเธอคนเดียวเป็นหนึ่งในใจ ซึ้งจริงๆเวลาที่ได้เจอ ซึ้งจริงๆเวลาเธอยิ้มมาให้ ทุกเวลาดวงตาไม่ยอมให้พร้อมมองใคร มองเพียงแต่เธอเท่านั้น อยากจะขอขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป ขอเธออยู่เป็นคู่กับฉัน ฉันจะอยู่เป็นคู่กับเธอ รักและห่วงแต่เธอเสมอ อยากให้เธอเธอคนเดียวเป็นหนึ่งในใจ ซึ้งจริงๆเวลาที่ได้มาเจอ ซึ้งจริงๆเวลาเธอยิ้มมาให้ ทุกเวลาดวงตาไม่ยอมไม่พร้อมมองใคร มองเพียงแต่เธอเท่านั้น อยากจะขอขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป อยากจะขอขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านานอยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป อยากจะขอขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป
ได้อีกสองเพลง
แม้เราจะห่างกันไป ฉันก็ไม่หวั่น ถึงแม้เราจะอยู่ไกลกัน ก็ไม่เหงาใจ เพราะมีการบ้านที่ฝากกัน คำ ถ้าทำประจำจะมีผลทางใจ ก่อนจะนอนคิดถึงกันสักครั้งหนึ่ง ยิ่งถ้านอนฝันถึงกันก็ยิ่งขอบใจ ตื่นขึ้นมาคิดถึงอีกสักครั้งหนึ่ง เพียงแต่ใจซึ้งถึงคนที่ห่างไกลสายตาสองเวลาก็พอแล้ว ถึงแม้เรายังไม่อาจพบ พบและพูดจา ถึงแม้เธอยังไม่กลับมา ก็ไม่สำคัญ ไม่มีจดหมายก็ไม่เป็นไร แค่มีจิตใจส่งมาทักทายกัน ก่อนจะนอนคิดถึงกันสักครั้งหนึ่ง ยิ่งถ้านอนฝันถึงกันก็ยิ่งขอบใจ ตื่นขึ้นมาคิดถึงอีกสักครั้งหนึ่ง เพียงแต่ใจซึ้งถึงคนที่ห่างไกลสายตาสองเวลาก็พอแล้ว ไม่มีจดหมายก็ไม่เป็นไร แค่มีจิตใจส่งมาทักทายกันก่อนจะนอนคิดถึงกันสักครั้งหนึ่ง ยิ่งถ้านอนฝันถึงกันก็ยิ่งขอบ
มา hello ทุกคน <laughs> hello และ bye bye <laughs> ครับไปก่อนครับผม อ่าอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านี่ก็ต้องเป็นวันเสาร์แล้วเนาะเจอกันสวัสดีครับผม